ฮัลโหลทุกคน สวัสดีวันหยุดค่ะ หมายถึงครูหยุด <laughs> เอามันมีวันนี้ครูก็ขายคอนโดได้อีกแล้วนะคะ คอนโดหรือห้องชุดนั่นเองนะ ไม่ได้แค่หนึ่งนะคะ ได้ถึงสองเลย แล้วก็มาตอบคำถามค่ะ เนื่องจากว่ามีทั้งลูกศิษย์ในกลุ่มนะคะ วี ไอ พี แล้วก็ลูกศิษย์ ในคอร์สออนไลน์ ทุกคนถามว่าครูมีเคล็ดลับอะไรนะคะ ทำไมถึงขายคอนโด ขายบ้านก็ตามเนี่ยได้ไว เพราะเวลาครูพาไลฟ์ทีไรเนี่ย ครูก็จะบอกว่าจริงๆมันติดจองแล้วนะ ทำไมถึงขายได้ทั้งๆที่แบบสภาพบ้านก็ยังดูไม่ได้ หรือสภาพคอนโดก็ยังดูไม่ได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับให้พวกคุณค่ะ อ่า เดี๋ยวรอเพื่อนๆสักครู่นะคะ ระหว่างรอ ระหว่างรอทุกคนเข้ามาพาชมบรรยากาศนะคะ วันนี้เรามาในวันที่คนอื่นเขาไม่หยุดค่ะ เพราะว่าถ้าคนอื่นเขาไม่หยุดคนจะไม่เยอะนะคะ ว่าแต่ครูไลฟ์ถูกช่องหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เออ เห็น เห็นไลฟ์รัวๆแล้ววันนี้ไลฟ์ถูกช่องไหมคะเนี่ย แล้วทุกคนเห็นบรรยากาศปะ อ่าวันนี้จะมาสอนเทคนิคค่ะว่ามีเคล็ดลับอะไรนะคะทำไมถึงสามารถปิดการขายได้ไว ขายยังไงทั้งๆที่ของก็สภาพอาจจะยังเรียกว่าไม่น่าดูสักเท่าไหร่นะคะ ของยังสภาพไม่น่าดูเท่าไหร่ แต่ก็สามารถขายได้นะคะ เดี๋ยวครูขออนุญาตเดินไปเอาโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะคะ เผื่อพวกคุณคอมเมนต์ เหมือนเครื่องนี้จะไม่เห็นคอมเมนต์ค่ะ วันนี้อยู่ทะเลอีกแล้วนะทุกคน คือถ้าไม่ลงทุนอสังหาก็น่าจะน่าจะอยู่ทะเลนะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วขอไลค์รัวๆหน่อยครูจะได้เห็นค่ะว่า พวกคุณเข้ามาแล้วนะคะ เหมือนคอมเมนต์อันนี้จะไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะโอเค
ฮัลโหลทุกคน
อุ้ยเข้ามาก็ตั้งสิบสองคนแล้วแต่ครูไม่เห็นจริงๆด้วยนะคะอ่ะงั้นเราเริ่มเลยนะคะ คอมเมนต์ไม่เห็นแต่เดี๋ยวดูครูดูดูเครื่องนี้แทนนะ โอเคไหมดูเครื่องนี้แทน มามามานะคะ เคล็ดลับค่ะ เคล็ดลับนะ ถ้าทุกใครได้ตามใครที่ยังไม่ได้ไปดูไลฟ์เก่าๆนะคะ ครูอยากให้ไปดูไลฟ์ที่ สองสาม วันนี้นะคะ ที่ครูพาพวกคุณไปดูทั้งห้องชุดนะคะ และพาพวกคุณไปดูทั้งบ้านเดี่ยวว่า แต่ทั้งหมดที่พาพวกคุณไปดูเนี่ย คือครูจะพูดเสมอว่าเฮ้ยมันขายได้แล้วนะทำไมมันมีติดจองแล้วนะ อย่างวันนี้นะคะ มาเที่ยวทะเลก็ขายได้อีกสองหลังนะคะ ได้อีกสองหลังคือชอบมากเลย รู้สึกว่าถ้าเรามาเที่ยวเราจะขายได้เยอะ อันนี้คือเคล็ดลับข้อที่ศูนย์นะคะ ไม่ใช่ <laughs> ต้องบอกแบบนี้ค่ะ ต้องบอกแบบนี้ ใครเข้ามาแล้วทักได้นะ พร้อมไหมพร้อมแล้วเคล็ดลับยัง พร้อมยัง เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปเล่นน้ำแล้วนะ ไม่คุยกับพวกคุณแล้วนะ พร้อมแล้วพิมพ์หนึ่งหนึ่งมาค่ะสำหรับ เคล็ดลับที่เป็นสูตรเด็ด ทุกคนจะถามครูมากเลยว่าครูยิง ad ยังไงอ่าเพราะว่ายังไงครูอยู่บนโลกออนไลน์อยู่แล้ว ต้องมีความชำนาญในการยิง ad พอสมควรนะคะ หรือว่า มีเคล็ดลับอะไรที่จะสามารถผลักดันนะคะผลักดันห้องให้สามารถขายได้ได้อย่างเร็วมากนะคะเดี๋ยววันนี้ระหว่างรอพวกคุณจะอวดก่อนนะคะวันนี้ห้องที่คาดว่าจะติดจองอันดับถัดไปนะคะอ่าตอนนี้ลูกค้าคือโพสต์แค่วันเดียวอันนี้โพสต์ในเน็ตโพสต์แค่วันเดียวสายไหมนะคะบอกเลยว่าโพสต์แค่วันเดียวสายไหมนะเดี๋ยวจะให้ดูว่าอะไรคือเคล็ดลับให้ทำให้สายไหมอ่าพร้อมแล้วทุกคนหนึ่งหนึ่งมากันแล้วแปลว่าทุกคนพร้อมมากนะคะอันนี้ก็เป็นห้องธรรมดานะคะที่เขาเรียกกันว่าเคหะนะคะอ่ะ ห้องที่ครูลงประกาศแล้วสายไหมคือห้องนี้ค่ะนี่ ชั้นห้าด้วยนะ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้เป็นชั้นที่ดีที่สุดนะคะสำหรับคอนโดในเกรดนี้นะคะจริงๆแล้วชั้นห้าไม่ได้เป็นชั้นที่ดีที่สุดนะอ่ะแต่พวกคุณดู พวกคุณดูภาพนี่ เห็นปะ นี่บรรยากาศ ดู before ไหมอยากดู before ไหมนี่สภาพก่อนเกิดนี่สภาพเริ่มสภาพที่ประมูลมาได้ค่ะแล้วก็ คนเก่าออกนะคะนี่คือสภาพแรก อ่ะ แล้วก็นี่สภาพห้องน้ำสภาพแรกนะแล้วก็ระเบียงเดี๋ยวให้ดูระเบียง นี่ระเบียงนี้นี่เลยค่ะแบบนี้ ระเบียงนะคะ แล้วก็ มันเป็นปูกระเบื้องยางค่ะพวกคุณดูดิมันเป็นกระเบื้องยาง เห็นปะเป็นกระเบื้องยางนะ ชั้นเรียกว่าชั้นไม่ดีค่ะถ้าครูสอนเสมอว่าเฮ้ยถ้าห้องห้องเนี่ยถ้าชั้นไม่ดีที่มีคอนโดที่ไม่มีลิฟต์ถ้าต้องเดินสูงเนี่ยลูกค้าจะไม่เอานะคะแต่พอดีห้องเนี้ยครูได้มาในราคาที่ถูกมากนะคะครูก็เลยรับเข้ามาในพอร์ตแล้วก็เพิ่งประกาศไปเมื่อวานนะคะสายไหมเลยเคล็ดลับที่หนึ่งนะคะหนึ่งแล้วนะพร้อมแล้วนะทุกคนหนึ่งหนึ่งมาแล้วเคล็ดลับที่หนึ่งค่ะถึงแม้ว่าห้องของครูทำเลไม่ดีแต่ตัว ทำเลตึกดีค่ะนะคะเอาแบบนี้ก่อนนะชั้นอาจจะเป็นทำเลที่ไม่ดีที่สุดนะคะเพราะว่าชั้นที่ดีที่สุดคือไม่ควรถ้าเป็นคอนโดไม่มีลิฟต์ควรไม่เกินชั้นสามอันนี้ไม่ใช่ชั้นที่ทำเลดีสุดค่ะแต่ตึกเป็นตึกที่ทำเลดีสุดเพราะว่าตึกติดอยู่กับ เซเว่นมินิบิ๊กซีตลาดนะคะแปลว่าแบบเป็นทำเลที่ดีมากนะคะดังนั้นเนี่ยมันเลยยังเป็นจุดที่ลูกค้าค่ะยอมเพราะว่าต่อให้เดินชั้นสูงก็ตามนะคะแต่ว่าเป็นตึกที่ทำเลดีที่สุดเขาก็ยังอยากอยู่ดังนั้นข้อแรกนะคะ คุณ ต้องหาจุดเด่นของตัวอสังหาริมทรัพย์ที่คุณเลือกจะลงทุนก่อนแต่ถ้าต่อให้มันอยู่ในชั้นห้าก็จริงนะคะแล้วก็เป็นตึกที่ทำเลดีก็จริงแต่ถ้าครูขายตามสภาพแบบนี้อะค่ะขายตามสภาพแบบนี้นะมันก็ขายออกยากครูรับรองว่าต่อให้ขายถูกก็จะมีคนน้อยมากที่จะโทรกลิ้งกลางมานะคะดังนั้นเนี่ยครูตัดสินใจรื้อใหม่ทั้งหมดค่ะรื้อใหม่ทั้งหมด รื้อกระเบื้องนะคะแล้วก็ ปูใหม่หมดเลยทั้งห้อง อันนี้ตอนนี้กำลังทำอยู่นะ ผลที่ได้ ฝากจับฝากจับขากล้องให้คุณหน่อยลมมา อ่ะ นะคะ แล้วก็ ปู ปูเคาน์เตอร์ด้วยนะคะ อ่า สิ่งที่อ่าอันนี้คือภาพ after เป็นไง ความแตกต่างที่เห็นคือเป็นไง ว้าวไหม ว้าวพิมพ์ว้าวมาหน่อย ว่ามันแตกต่างจากทั้งอันแรกไหม มันแตกต่างจากอันแรกไหม ว้าวพิมพ์ว้าวมาหน่อยค่ะ เพื่อที่จะได้รู้เนาะ อ่ะ นี่ ทำเคาน์เตอร์ อ่า ทุกคนช่วยว้าวมาน่ารักมาก ดังนั้นค่ะ ดังนั้นนะ สิ่งหนึ่งอ่ะ เมื่อกี้ข้อที่หนึ่งนะคะ ถ้าตำแหน่งของห้องคุณอาจจะไม่ใช่ดีที่สุดนะคะ แต่ว่าตัวตึกที่คุณจะเลือกลงทุน ก็ต้องเป็นโครงการที่ดี หรือถ้าเป็นบ้านก็ตามนะคะ ถ้ามันไม่ได้ดีที่สุด ตัวโครงการหมู่บ้านก็ต้องเป็นตัวที่ดี แต่อันดับถัดมาค่ะ ในเมื่อของเราอ่ะมันเป็นฮวงจุ้ยที่ยังไม่ได้ดีมาก เราก็ต้องหาจุดเด่นอื่นค่ะ เข้ามาเสริม นอกจากแค่เราจะขายตามสภาพแบบนี้จะขายยาก อันนี้ค่ะจำเป็นต้องตกแต่งนะคะจำเป็นต้องรีโนเวทค่อนข้างเยอะ ครูก็ตัดสินใจรื้อพื้นเก่าเลย เพราะว่าถ้าเราขายแบบพื้นเก่าอะค่ะ ยังไงก็ขายออกยาก การรื้อพื้นเก่าทำใหม่ ลูกค้าจะเริ่มคิดแล้วค่ะว่าอืมต่อให้มันเป็นชั้นที่อาจจะไม่ได้ทำเลดีนะ แต่ตัวตึกดี แล้วก็ห้องก็ทำใหม่ทำสวยนะคะ ราคากู้ได้เต็ม อันนี้ค่ะ ลูกค้าก็จะไม่ใช่เต็มธรรมดาค่ะ เต็มแบบมีเงินเหลือดังนั้นเนี่ยลูกค้านะคะก็จะแห่แหนกันเข้ามาค่ะ อ่ะ ลูกค้าก็จะแห่แหนกันเข้ามานะ นั่นคือที่มา ต่อมาค่ะ ยังไม่จบนะ ต่อมาทุกคนถามว่าแล้วเรารู้ได้ยังไงนะคะ แสดงว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ก่อนที่ครูจะตัดสินใจลงทุนอะครูเลือกมาแล้วค่ะว่ากลุ่มลูกค้าของครูคือใครนะคะ ครูมองมาแล้วว่าเขามีวิถีชีวิตแบบไหน อย่างลูกค้ากลุ่มเนี้ยค่ะ เขาอาจจะไม่มีเงินสดในการจะตกแต่งห้องขนาดนี้นะ ต่อให้เขาบอกว่าเขาอยากทำ แต่การตกแต่งห้องขนาดนี้ค่ะ ต้องใช้เงินหลักหมื่น ซึ่งหลักหมื่นมันเท่ากับเงินเดือนเขาทั้งเดือนนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราทำเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะเป็นจุดขายที่สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกค่ะ ที่จะมารีโนเวทหรือปรับปรุงเองนะคะ ก็จะเป็นอีกกลุ่มลูกค้าหนึ่ง อ่ะ อีกหลังหนึ่งค่ะที่เป็นที่เป็นบ้านนะคะ ที่เป็นบ้านในช่วงนี้ที่คุณครูที่คุณเห็นน่ะ ส่วนใหญ่ครูจะขายแบบตามสภาพนะคะ ดังนั้นเนี่ยกลุ่มลูกค้าของครูอะค่ะ ไม่ไม่ใช่คนอยู่อาศัยแล้วนะคะ ไม่ใช่คนอยู่อาศัย กลุ่มลูกค้าของครูค่ะ จะเป็นนักลงทุน ดังนั้นค่ะ สิ่งหนึ่งที่นักลงทุนพิจารณาในการเลือกลงทุนบ้าน สิ่งที่เขาพิจารณาคือหนึ่งทำเลค่ะ ยังคงเป็นทำเลอยู่ เพราะว่าถ้าทำเลไม่ดีเนี่ย นักลงทุนเขาคงไม่เลือกที่จะลงทุนในบ้านหลังนั้นๆ เนื่องจากถ้าเขาลงทุนไปทรัพย์ก็จะติดมือเขานะคะ หรือว่าผลตอบแทนมันไม่ดี ดังนั้นนะคะ เวลาที่เราเลือกอสังหาริมทรัพย์ ครูพูดแล้วเนาะว่าเราต้องมองถึงกลุ่มลูกค้าของเรา กลุ่มลูกค้าของครูเป็นนักลงทุน สิ่งที่เขาสนใจคือหนึ่งของต้องเป็นของดี สองราคาต้องสามารถเอาไปทำกำไรต่อได้ นะคะ ดังนั้นเวลาที่เราจะตั้งราคาที่จะขายนักลงทุนนะคะ เราต้องตั้งเผื่อให้เขาได้กำไรสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือจุดที่ครูต้องทำต่อ การบ้านของครูที่ต้องทำต่อก็คือ ต้องหาของที่ราคาต่ำกว่านั้นมากๆ เพราะครูเองก็อยากได้กำไรสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน สรุปนะคะ ถ้าครูต้องการให้นักลงทุนได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครูต้องการ ห้าสิบ ครูต้องหาของที่ต่ำกว่าราคาตลาดอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอามาลงทุน ซึ่งหาจากกรมบังคับคดีนั่นเองนะ อ่ะ นั่นคือที่มานะคะ ดังนั้นเนี่ยถามว่าทำไมถึงขายได้ไวนะคะ หนึ่งค่ะ เรารู้ก่อนว่าใครคือกลุ่มลูกค้าของเรา ถ้าคุณจะทำการโปรโมท ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์นะคะ หรือว่าช่องทางที่เป็นการแปะป้ายประกาศนะคะ คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณจะไปแปะประกาศที่ไหน ถ้าเป็นออนไลน์คุณต้องรู้ว่าคุณจะไปยิง ad ที่กลุ่มไหนนะคะ เพื่อที่เราคงไม่ยิงขายคนทั้งประเทศไทยถูกไหม ถ้าอย่างนั้นนะคะ ค่า ad จะแพงมาก ดังนั้นเนี่ยเราการที่เรารู้กลุ่มลูกค้าก่อนตั้งแต่เราเลือกทรัพย์มาลงทุนเนี่ย มันมีประโยชน์ไปจนถึงตอนที่คุณกำลังจะขายเลย คุณจะออกแบบกลยุทธ์ได้ว่าเราจะขายยังไงนะคะ ในอีกส่วนหนึ่งค่ะ เมื่อเรารู้จักลูกค้าของเราดีแล้ว เราทำการหาความต้องการที่แท้จริงของเขา อย่างในเคสแรกที่ครูให้ดูว่าครูต้องรีโนเวทปรับปรุง เพราะว่าอะไร เพราะลูกค้าคือกลุ่มคนทำงาน เขาไม่มีเวลาจะมานั่งเฝ้าช่าง เขาซื้อห้องมาแล้ว เขาก็อยากเข้ามาอยู่เลย ไม่อยากจะซื้อมาแล้วต้องมารอช่างปูกระเบื้องใหม่ทำทาสีใหม่ ที่จะต้องมาทำเอง ดังนั้นเนี่ยเขาต้องการอะไรที่สำเร็จรูปนะคะ และก็สวยงามพร้อมอยู่ และทำเลก็ต้องสะดวกต่อการดำรงชีวิตของเขานะคะ ดังนั้นเนี่ยนี่คือจุดค่ะที่เราใช้ในการพิจารณาว่า อ๋อ โอเค ลูกค้าเราเป็นแบบนี้ เขาต้องการแบบนี้นะคะ และก็ ในกรณีที่เป็นนักลงทุน เราก็เห็นเหมือนกันว่า โอเค นักลงทุนเขาต้องการผลตอบแทนที่สูงนะเราดังนั้นถ้าเราจะขายนักลงทุนด้วยกัน เราต้องหาของที่ราคาต่ำและก็ต้องทำเลดีด้วย เพราะถ้าเราหาของแต่ราคาถูกแต่อยู่ไกลโพ้นการทุ่งนาอย่างเงี้ย ก็คงไม่มีนักลงทุนมาซื้อนะคะ นั่นคือจุดค่ะที่ที่สำคัญในการพิจารณา ดังนั้นสรุปได้เลยนะว่าการที่ครูขายได้ดีอะค่ะ มันไม่ใช่ว่าเราขายเก่งอย่างเดียว แต่ คำว่าขายเก่งจริงๆไม่ใช่ว่าเราแบบเอาไปเล่ขายเก่ง แต่คือเราเลือกของที่ลูกค้าต้องการเก่ง เมื่อคุณเอาของที่ลูกค้าหรือของที่คนอยากจะซื้ออยู่แล้วนะคะ มาขาย คนจะแห่แหนมาซื้อของคุณเอง โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องไปยัดเยียด เคยไหม ทุกคนเคยมีอารมณ์ที่ถูกยัดเยียดขายอะไรบางอย่างไหมคะ เช่นแบบเวลารับโทรศัพท์มีคนจะยัดเยียดขายอะไร ลูกค้าจะอึดอัด แต่เมื่อไหร่ที่คุณต้องการ คุณจะทำการเสาะหาเอง ลูกนั่นแสดงว่าลูกค้าจะวิ่งไปหาคุณเองค่ะ นั่นคือเทคนิคค่ะที่สามารถปิดการขายได้ไว ต่อให้เป็นอสังหาริมทรัพย์ก็ขายได้เป็นในหลัก หลักวัน <laughs> หลักชั่วโมง เนื่องจากว่าเรารู้ความต้องการที่แท้จริงของลูกค้าเรานะคะค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณต๊อบนะคะนะก็อยากฝากทุกคนละกันว่าเวลาก่อนลงทุนนะคะ ครูบอกเลยนะ ต่อให้เป็นนักลงทุนรายใหญ่ หรือเป็นเนี่ย developer สมมติว่าครูจะสร้างพูลวิลล่าครูก็ต้องรู้ก่อนแล้วว่าลูกค้าของเราเป็นใครนะคะ อย่างถ้าเป็นหลังใหญ่ประมาณนี้มันก็ต้องเป็นแบบครอบครัวถูกไหมเราต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าของเราเป็นใครเป็นกลุ่มไหน เวลาเราสร้างทำ product ที่จะเอาไปขายเขาอะค่ะ มันจะได้ตอบโจทย์นะคะกับชีวิตเขา นี่คือหลักสำคัญที่ทำให้เราขายได้ไว โดยที่เราไม่ต้องเครียดและก็ไม่ต้องยัดเยียดใครค่ะ ถ้าใครอยากจะเรียนนะ ตอนนี้ครูก็มีคอร์สใหม่เนาะ ประมูลอสังหามือใหม่ทำได้ทันทีนะคะ เป็นคอร์สที่ ตอนนี้เปิดมาน่าจะราคายังหลักหมื่นต้นๆอยู่ คือคือเชียร์เลย ถ้าไม่มีประสบการณ์เนี่ยอยากให้ไปเรียนคอร์สนี้ เพราะว่าจะปูพื้นฐานให้แน่น แล้วก็ทำได้จริง คือลักษณะสไตล์การสอนของครูเนี่ย ครูจะเอาจากประสบการณ์นะคะ คือเป็นทฤษฎีบวกประสบการณ์ที่จะเอาไปไว้ใช้เลยนะ ดังนั้นเนี่ยจะเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มต้นแบบ แล้วอยากจะเข้าใจอะไรง่ายๆ และเอาไปทำได้ทันทีนะคะ อันนี้จะเหมาะ มันจะไม่เหมือนคุณไปเรียนทฤษฎีแบบ เหมือนสมัยตอนเราเรียนเนาะที่เราต้องมาเรียนพิสูจน์สูตรหรืออะไรแบบนั้น มันจะเป็นเคล็ดลับเป็น how to นะคะว่า ถ้าอยากจะเริ่มตอนเนี้ยอยากจะทำให้ได้ในปีนี้จะต้องทำยังไงนะคะ อันนี้จะเหมาะ แต่ถ้าใครอยากมาสายแบบที่มีประสบการณ์ลงทุนอสังหาริมทรัพย์มาแล้ว อยากจะไปต่อแบบ Advance นะคะ Advance คืออะไรนะคะ Advance คือลงทุนกรมบังคับคดีได้แบบเซียนนะ อันเนี้ยค่ะ ก็จะเหมาะกับคอร์สใหม่ครูจะเปิดเป็นแคมป์นะ จะเอาพวกคุณมาเข้าแคมป์ด้วยกันนะคะ เหมือนเหมือน Academy เหมือนเดอะสตาร์นะคะ เอาเข้ามาเอาเข้าแคมป์ด้วยกัน อยู่ด้วยกันสองเดือนนะคะ จะเป็นการเข้าแคมป์ที่ติวเข้ม ใกล้ชิด พาไปดูของจริง ไปด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็ปรึกษาการลงทุนให้ด้วย สอนตั้งแต่เลือกทรัพย์เหมือนกัน แต่สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นคือมันจะเป็นเรื่องหลังการประมูลได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาฟ้องขับไล่เจรจาที่จะทำยังไงให้เจ้าบ้านยอมยกบ้านให้เราแต่โดยดี ให้เราสามารถเข้ามา renovate ปรับปรุงซ่อมแซมได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยที่เรายังไม่ต้องจ่ายเงินกรมบังคับคดี อันนั้นคือหลักค่ะ อันนั้นคือเหมือนกับเป็นขั้น advance นะคะ จะเหมาะกับคนที่อยากจะมาต่อยอดในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะ ถ้าสนใจก็ติดต่อแอดมินได้ ราคาอันนี้เป็นแคมป์แรก พวกคุณรู้อยู่แล้วใช่ไหม อันที่เป็นโปรแกรมแรกสุดที่ครูสร้าง ครูจะให้ราคาที่พิเศษสุดๆอยู่แล้วนะคะ ให้เป็นของขวัญรับแค่สองคนก่อนที่ได้ราคาพิเศษนะตอนราคาพิเศษหนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่นบาท อันนี้คือพิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่ารวมถึงสอนเรื่องกฎหมายด้วย ถ้ามีเคสหนึ่งเนี่ยคุณต้องจ่ายเงินมากกว่าหนึ่งแสนแน่ๆนะคะ แต่อันนี้คุณจ่ายเท่านี้คุณได้ประโยชน์จากการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นประมูลกรมบังคับคดี คุณสามารถเข้าทำประโยชน์ได้นะ แล้วลูกศิษย์ก็มีผลลัพธ์มากมาย และครูก็จะอยู่กับคุณพาคุณไปดูของจริงด้วยไปดูเลยว่าเวลาที่ครูเนี่ยเลือกทำเลครูเลือกอะไรอย่างที่สอนอย่างเงี้ยทฤษฎีคุณอาจจะเข้าใจแต่พอจะทำจริงอาจจะงงอันนี้คือพาไปดูด้วยกันนะคะไปดูด้วยกันว่าวิธีการเลือกของครูเป็นยังไงครูจะกางให้ดูว่าพอร์ตที่ครูลงทุนเป็นยังไงได้กำไรเท่าไหร่อันนี้จะเป็นแบบค่อนข้าง insight เรียกว่าเหมือนเปิดความลับทางธุรกิจเนาะเพราะปกติมันไม่มีใครจะมาแบบบอกว่าลงทุนแบบนี้ได้กำไรเท่านี้เนาะเท่านั้นนะคะดังนั้นเนี่ยแสนสองนี่จะเหมาะกับเป็นกลุ่มนะเป็นเข้าแคมป์ด้วยกันรับไม่เกินหกคนนะคะต้องขอโทษจริงๆได้แค่หกคนเท่านั้นเพราะว่าเราจะมาเราจะมาปั้นคุณนะคะให้เป็นซุปตาร์ไม่ใช่ <laughs> เราจะมาสร้างคุณนะคะให้แบบเหมือนเดบิวต์ได้เลยนะคะลงทุนแบบเปิดตัวเป็นนักลงทุนที่เซียนมากๆเพราะว่าจากประสบการณ์เนี่ยลูกศิษย์เนี่ยไปประมูลได้แบบมีคนถามมากเลยโอ้โหพี่เป็นลงทุนมาหลายสิบปีแล้วเหรอเปล่าหรอกจริงๆเรียนมาเรียนมาแค่เดือนเดียว <laughs> เรียนมาแค่เดือนเดียวแต่ประสบการณ์เหมือนคนลงทุนมาไปสิบปีนะคะเรียกว่าแพลวพราว ยิ่งคุณมีความรู้มากเท่าไหร่คุณสามารถใช้ประโยชน์จาก ข้อจำกัดที่คนอื่นทำไม่ได้ โอกาสการลงทุนที่จะสร้างผลตอบแทนมหาศาลก็จะมากกว่ามาเลยเป็นที่มาค่ะว่าทำไมครูถึงลงทุนหาทรัพย์ที่มันแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เอาขอฉันกำไรห้าสิบแล้วให้ลูกค้ากำไรที่จะขายต่อกำไรอีกสัก ยี่สิบแบบนี้นะคะก็ สวัสดีค่ะน้องไมค์พี่กำลังเปิดโปรแกรมใหม่ค่ะเป็นเข้าแคมป์นะคะเข้าแคมป์สองเดือนนะคะแต่ว่าของน้องไมค์ต้องรอโปรแกรมแบบ อะไรนะ Super S วี วี ไอ พี นะคะจะเป็นโปรแกรมของลูกศิษย์ ที่เป็น private อยู่แล้วเป็นลูกศิษย์ mentor อยู่แล้วนะคะรอปลายปีนะสนุกแน่ อยากให้มา <laughs> แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดนะคะเอากลางปีก่อนนะกลางปีก็คือเดือนมิถุนาจะเอาคนมาเข้าแคมป์นะคะหกคนนะคะจะมาปั้นให้เป็นนักลงทุนมืออาชีพนะคะทำธุรกิจนี้เลยนะคะอ่า จองราคาฟรีค่ะ <laughs> จองราคาฟรีนะอ่าเพราะว่า ของน้องต้องเป็นอีก step หนึ่งแล้วเพราะว่าเราเริ่มมีทรัพย์เยอะในพอร์ตเราจะบริหารภาษียังไงเราจะจัดการยังไงให้ ได้ประโยชน์สูงสุดกับเราและยังถูกต้องตามกฎหมายนะทุกอย่างมันมันมีค่ะมันมีมันมีหนทางของมันนะถ้าถ้าน้องจองราคาพีก็เดี๋ยวติดต่อไว้นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณสราวุธนะคะสวัสดีค่ะคุณบุ๊ค ครูสอนเสร็จแล้วนะคะพวกคุณไปย้อนเอาแชร์ไว้นะช่วยแชร์ด้วยลืมบอกนะคะ ตอนนี้อยู่ทะเลแล้วอ่ะเดี๋ยวจะต้องไปขุดทรายนะคะดูปูขุดทรายดูปูนะ เนี่ย ถ้าคุณลงทุนได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมั่นคงพอนะคะ เอ่อคุณอยู่ทะเลคุณก็ประมูลได้ค่ะคุณอยู่ทะเลคุณก็ขายได้แต่วันนี้คือ เพราะว่าสิ่งสำคัญของนักลงทุนคือคุณต้องเลือกทรัพย์ให้เป็นนะเงินของคุณจะไปทำงานที่ไหนคุณต้องเลือกเองที่เหลือนะคะครูจะบอกให้ว่ามีคนจัดการให้คุณแทนได้ทั้งหมดเพียงแต่คุณจะกล้าให้ใครจัดการได้คุณเองก็ต้องมีความรู้ก่อนค่ะมันคือเรื่องการนอกจากที่ครูสอนนะครูไม่ได้สอนแค่คุณบริหารพอร์ตนะคุณจะครูจะสอนให้คุณบริหารเวลาคือจะเหมาะกับคนที่ เอ่อค่อนข้างขี้เกียจแบบครูอะค่ะ ชอบใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ คืออยู่เฉยๆก็เงินเข้า ปล่อยให้เงินเอาไปไว้ในคอนโดให้บ้านหาเงินให้เรา เราก็อยู่ที่ไหนก็ได้อันนี้ค่ะ จะเหมาะนะคะ ถ้าใครที่ชอบแบบทำงานหนักๆเหนื่อยๆนะคะ เพจครูอาจจะไม่เหมาะ <laughs> ครูเป็นสายชิลนะคะ รับเงินชิลๆนะ จะเป็นสายนั้นทะเลแค่หน้าปากซอยใช่ค่ะน้องไม้ถ้าเป็นลูกศิษย์เราสโลแกนคือทะเลอยู่หน้าปากซอยนะคะ เรามีกัลยาณมิตรที่ดีมีทีมที่ดีทำงานให้เรา แต่เราต้องเลือกทรัพย์ลงทุนเองนะ เราจะไม่เอาเงินของเราไปฝากให้คนนู้นคนนี้ลงทุนนะคะ เดี๋ยวเงินหายไอ้เรื่องสำคัญคือเรื่องการเลือกของที่จะทำเงินมากกว่า ที่เหลือนะคะ เราก็ไม่ต้องทำค่ะ ก็ท่องเที่ยวค่ะ ท่องเที่ยว ท่องเที่ยวแบบ private นะคะ เพราะว่าไม่มีใครเลย เพราะมันไม่ใช่วันหยุดใช่ไหม <laughs> โอเค ตอบโจทย์ค่ะ เป็นคนขี้เกียจเหมือนกัน <laughs> ไม่ก็คือต้องบอกไงว่า นักลงทุนมีหลายสไตล์นะคะ คือครูเป็นนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนจริงๆอ่ะ คือให้เงินทำงานนะคะ ส่วนเรามีหน้าที่ทำงานของเราคือเที่ยวทะเลและเลี้ยงลูก นี่คืองานของครูนะคะ <laughs> โอเค ไปละ บ๊ายบาย